สวัสดีครับ มาพบกันช่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะก็มีโอกาสมาใช้เวลาดังกล่าวในการรีวิวนะครับ BB นะครับ วันนี้มาพบกับตัวนี้ครับนะ Tokyo Marui นะครับ biohazard นะครับ รุ่น Samurai Edge นะครับที่เป็น High Grade นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ มีคุณภาพที่ดีนะครับเขาได้รางวัลนะครับเป็น Number One Award ของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ BB นะครับนะ ก็อันนี้เป็น ปืนที่อยู่ในหนัง เกมนะครับแต่เกมดีกว่านะครับ biohazard นะครับอันนี้ก็ packaging ก็สวยงามนะครับนะฮะ ด้านข้างนะครับนะมีมาตรฐานมี serial number ชัดเจน เป็นไปตาม สมาคมการเล่น BB ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ASGK นะครับนะ Airsoft Gun นะครับนะ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ Airsoft Gun นะครับมี serial number ก็รุ่นนี้ก็เน้นในเรื่องของตัวใช้ตัวแก๊สเบานะครับนะก็สามารถ ปรับ hop up ได้นะเป็นระบบแก๊ส blowback นะครับนะที่ทำให้การยิงเนี่ยสามารถทำได้อย่างสนุกนะครับนะ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวภายในกล่องนะครับ <coughs> ก็ในกล่องก็จะมีตัว BB 1 อันนะครับให้ magazine มา 1 อันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของตัวสภาพ ภายนอกนะครับก็วัสดุเนี่ยก็ทำจากโลหะนะครับด้านล่างนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพลาสติกนะครับนะตามมาตรฐานของ กฎหมายของประเทศญี่ปุ่นที่ไม่สามารถที่จะใช้ BB ที่ทำจากโลหะทั้งหมดได้นะครับ ส่วนที่เป็น grip เนี่ยนะครับตามสเปคที่อ่านมาก็ทำจากตัว ไม้นะครับแล้วก็มีตัวโลโก้นะสีทองสวยงามนะดาว3ดวงนะครับของ ทีมสตาร์เขานะครับ ก็น้ำหนักนะครับกับตัวขนาดนะครับตามสเปคที่จดมานะครับก็คือ ตัวน้ำขนาดก็อยู่ที่ประมาณสัก 216มิลลิเมตรนะครับความยาวนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักก็อยู่ที่944 กรัมก็เป็นน้ำหนักที่ถือแล้วสนุก ในการถือใช้แก๊สในการยิงนะครับความเร็วก็อยู่ที่ประมาณสัก300 fps นะครับนะฮะความแม่นยำที่เมื่อกี้ไปลอง ยิงมานะครับก็ยิงไป2ชุดนะครับก็ใช้ระยะประมาณสัก5เมตรนะครับยิงไป10นัดแรกก็อยู่ในกลุ่มกระจุกตัวอยู่โซนนี้นะก็มีหลุดไปบ้างนะครับนะฮะ1 2 3นะแล้วก็กระจุกตัวหมดเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน10นัดที่2นะครับก็อยู่ในโซนของตรงกลางเช่นเดียวกันก็หลุดมาประมาณสัก2นัดนะครับมีใกล้เคียง X อยู่ด้วยนะครับนะก็ถือว่าความแม่นยำตามมาตรฐานใช้ได้ดีนะครับนะฮะ ก็ตัว มาดูที่ การใช้งานนะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูแลมัน BB นี้ได้ดีขนาดไหนนะครับก็ระยะเวลาก็จะ vary กันไปถ้าคนดูแลดีก็จะใช้ได้นานนะครับนะ ก็เมื่อกี้ผมไปยิงแล้วก็ยังค้างคันสไลด์อยู่นะครับตัวที่ค้างนกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่าสภาพเสียงเป็นยังไงนะครับอันนี้รูปหมดแล้วนะครับเอาแม็กออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ทดสอบฟังเสียงดูก่อนแล้วกันนะครับ เสียงเป็นไงครับแน่นดีไหมครับ นะครับ ก็ผมก็จะอัดแก๊สทิ้งไว้นะครับในแม็กนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการรักษาพวกซีลต่างๆ โอเค อันนี้ก็คือ มาตรฐานของคุณภาพของ Tokyo Marui นะครับนะเสียง ชัดเจนแน่นนะครับเรามาดูที่ตัว อุปกรณ์ BB นี้นะครับก็สไลด์ด้านบนนะครับก็จะมี marking นะครับร่องลึกนะครับนะฮะมีตัว ทำผิวนะครับเอาไว้ให้ดึงได้นะครับ ที่ด้านล่างจะมีสลักหมายเลข number serial ชัดเจนนะครับ ตัวอุปกรณ์ด้านล่างก็จะเป็นเหล็กนะครับกริปเป็นไม้มีทำ texture สวยงามอันนี้ก็เป็นปุ่มค้างสไลด์นะครับ นี่คือค้างสไลด์ด้านในก็เป็นท่อ นะครับนะฮะก็ทำจากพลาสติกเหมือนกัน นะทั้งเกลียวในก็เช่นเดียวกันแต่ตัวหลอดนี้ก็จะเป็นตัวโลหะนะครับ มีปุ่มมี safety นะครับ สามารถ ขยับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่เวลาขยับก็ต้องพยายามขยับพร้อมกันนะครับเพื่อมันจะได้ไม่หักนะครับนะเพราะเป็นพลาสติกนะเกิดความล้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ปลดคันค้างสไลด์ลงนะครับ เสียงดังฟังชัดดีนะครับแน่นดีนะครับ การเล็งศูนย์นะครับนะก็เป็นศูนย์3จุดนะครับนะมีความแม่นยำนะเห็นชัดเจนง่ายแต่การทดสอบลองยิงเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็มี ASGK Airsoft Gun นะของประเทศญี่ปุ่น mark อยู่ อันนี้ก็ mod นะครับ Samurai Edge นะครับนะ ก็เป็นสลักลึกลงไปนะครับ อันนี้ก็มี US 9 มม นะครับ Made in Japan นะครับ ก็วัสดุนะครับนะแล้วก็มีตัว Tokyo Marui Japan ตรงนี้นะครับนะ ก็ด้ามจับสวยมากเลยนะครับนะฮะอันนี้ผมก็ใส่ซิลิโคนเอาไว้ นะครับ โอเค ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี กันลื่นนะครับ ก็สวยงามแถมส่วน parting line ก็มองไม่เห็นเลยนะครับนะก็ทำเก็บ finishing ได้ดีนะครับนะ ด้านล่างเช่นเดียวกันครับ parting line ก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับนะเก็บรายละเอียดได้ดี นะครับ ก็ความสวยงามสวยงามมากนะครับนะฮะรุ่นนี้โมเดลนี้เหมาะสมกับการเก็บสะสมไว้นะครับ โอเค ก็โดยภาพรวมประมาณนี้ครับนะฮะหวังว่า โทษทีลืมเรื่องของแม็กแม็กก็เป็นแม็กนะครับมาตรฐานอัดแก๊สแล้วก็มีปุ่มมีการโบรมาเมื่อเต็มแล้วนะครับ เมื่อกี้ผม ใช้ไปก็ยังเย็นอยู่ เดี๋ยวตอนจัดเก็บก็คงต้องฉีดซิลิโคนนะครับ เพื่อดูบำรุงรักษานะครับสภาพ ก็ ประมาณนี้ครับนะครับในส่วนของ Tokyo Marui นะครับSamurai Edge นะครับ High Grade นะครับก็คุณภาพดีนะครับในการยิงนะครับนะฮะสวยงามนะครับในการจัดเก็บนะครับดูแลเป็นของสะสมได้ เราประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ชอบในส่วนของตัว BB นะครับ ถ้าท่านไหน ชอบนะก็ติดตามนะครับ ให้กำลังใจได้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว BB ต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ